วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม ครับ มาดูปลาลูกคอก ปลาลูกคอกเยอะเลยครับเนี่ย เขาจะไปไหนกัน เมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่ของมันตกใจวิ่งไปทางนู้น ว่ายน้ำไปทางนู้นแล้วครับ ตอนนี้น้ำลดลงเพราะว่า คลองชลประทานไม่ได้ปล่อยน้ำมา ทำให้น้ำขัง ในนาก็ ลดลงครับ มาดูปลาลูกคอกโอ้โห เยอะมากเลยครับเนี่ย เราจะไปไหนกัน จะขึ้นมา บนนี้หรือว่า น้ำข้างบน จะเยอะหน่อยครับ